เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติน้องนัทก็ใส่สายเนี้ยและ Iry ไม่มี eye contact อ่ะมันเท่ากับฝึกไปปรับเป่าเปี้ยๆมันก็กลายเป็นว่า Iry แค่รู้จังหวะลูกอ่ะไหนลองหลบให้อาฝึกหน่อยอ่ะลองนั่งดูนั่งดูข้างๆอาลองใช้หนูเนี่ยลองวัดจากตัวอาเนี่ยอากำหนดจังหวะดูว่าสายนี้มัน Iry ยอมไหมอ่ะเริ่มเก่งเริ่มชินนะจะใช้สายอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่มี eye contact อ่ะแสดงว่ายังยังไม่โดน หูได้ แต่ไม่มีมอง เก่งมาก Iry คอย เก่งมาก Iry คอย เก่งมาก Iry คอย ไม่ค่อย contact นะ เก่งมาก Iry คอยแต่หูได้ เก่งมาก Iry Iry คอย เก่งมาก Iry คอย เก่งมาก Iry คอย ไม่ยกหน้ามองเลยอ่ะมาแล้ว เก่ง เก่งมาก Iry คอย คอย คอยไม่ คอย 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 Iry มา come on เก่งมากครับ ครึ่งครึ่งพี่ เหมือนจะชินแต่ไม่ชิน
ไม่ชินกับสายหรือว่าไม่ชินกับคนค่ะ
ยังไม่ชินกับการสนใจคนควรจะเริ่มมองผมตั้งแต่ผมขยับด้านข้างหลังถูกไหมแต่ว่ามันเพิ่งมาเริ่มติดผมอะตอนที่ผมทำถือสายจูงไปแล้วสี่ครั้งถูกไหมแล้วก็เพิ่งมาติดผมตอนที่ผมวางสายจูงแล้วไปด้านหน้าเพิ่งลองลูก
การฝึก อ่า นัดไปลองใหม่
มาอาอาดูให้แล้วว่าน้องหมาหนูดีนะเพราะว่าตอนนี้สิ่งสำคัญคือไม่ได้เกี่ยวกับน้องหมานะ
เพราะว่า เปลี่ยน
Iry อะไม่ได้มีผลผลเกี่ยวที่ว่าน้องนัทอะยังไม่เข้าใจจังหวะเท่าไหร่ เดินไปค่อยๆเดินออกแรง ห้าเปอร์เซ็นต์ น้องหมาอยู่ซ้ายมือเรานะลูกเอรอนะคอยพูดตามอาลูก กลับลูก กลับ ทั้งตัวเลย สูกกลับ สูก แหมถ้านัดซ้อมหน่อยนะ
เก่งเลยนะครู
เก่งเลยแหละ
เก่งมาก
กลับ ชม สองสามสี่ห้านั่งยองๆเลย Iry ไป ถูกรีคอโอเค